สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Nut Ford Channel นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถอีกหนึ่งคันมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ เป็นรถ Ford XLT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยแต่งค่อนข้างสวยเลยนะครับ แต่งไม่เยอะแต่ดูเท่มากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะฮะว่าคันนี้เนี่ยเท่ขนาดไหนครับ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ เป็นไงครับ สีดำคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ข้างหน้าเนี่ยคันนี้จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้านะครับ แบบตะแกรงนะครับ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกให้มันดูแมทกับตัวรถนะครับ ให้มันดูเท่ดูสีดำดูดุนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือคำว่า Ranger เนี่ย เอฟ โอ อาร์ ดี สีแดงเนี่ย ก็ทำให้มันดูเด่นขึ้นนะครับ นี่นะฮะ กันชนหน้าเป็นกันชนเดิมนะครับ รุ่นนี้ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่าตัว XLT จะเป็นหลอดสีส้มนะครับ ไม่มี Daylight นะครับ มาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับ แล้วก็ XLT เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นี่นะฮะ ถัดมาดูที่ด้านบนกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับ สีดำด้านนะครับ ดูนะฮะ โอเคฮะ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองพันสอง นะครับ ดีเซลนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย รถฟอร์ดนะฮะ เหมือน เหมือนเช่นเคยที่เคยย้ำไว้นะครับ ว่าจุดเด่นของรถฟอร์ดนะครับ ก็จะมีโช้คผ่อนแรงที่ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นซับเสียงให้นะครับ แล้วก็สามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนนะครับ มาดูกันต่อตรงด้านข้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นครอบแก้มขนาด หก นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ อันนี้เราไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ มันเป็นกาวซิลิโคนติดไว้นะครับ นะฮะ แล้วก็มาดูที่แม็กกันต่อนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแม็กสีดำด้านนะครับ ลายหกก้านนะครับ อันนี้เป็นตัวแม็กยางแม็กซิส เอ็ม ที นะครับ Big Horn เจ็ดหกสี่ นะครับ ไซส์ยางเนี่ยขนาด สองหกห้า นะครับ อาร์ สิบหก นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะหล่อประมาณนี้นะครับ ตัว XLT เนี่ย ครอบแก้มจะเป็นสีเงินนะครับ แต่ว่าเราก็ติดครอบตรงนี้มาให้นะครับ ให้เป็นสีดำด้าน ให้มันเข้ากับตัวรถนะครับ อ๋อ แล้วผมลืมย้ำไปอย่างหนึ่งนะครับ ตรงยางตัวนี้นะฮะ ถ้าเราเลือกเป็นไซส์แบบนี้นะครับ ข้อดีคือมันสวยนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือเวลาถ้าเราเจอฝนแล้วเราขับเร็วๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยเกาะถนนนะครับ ถ้าลดไซส์มาหน่อยเป็นพวกแฮนด์คุกอะไรพวกนี้ก็จะเกาะถนนมากกว่านะฮะ อันนี้ถ้าเราเน้นหล่อเน้นเท่เนี่ยก็จะประมาณนี้นะฮะ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะฮะ อันนี้เป็นราวบันไดนะฮะ ของเดิมจากโรงงานนะครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะฮะ ถัดมาด้านบนครับ ครอบมือจับนะครับ กันรอยเล็บรอยนิ้วมือนะครับ วันนี้นะฮะก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะครับ ของแท้นะครับของ Ford แล้วก็ผมก็ติดเพิ่มราวหลังคาสีดำด้านมาให้นะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยจะไม่มีมาให้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันนะครับ สีดำด้านนะครับ จุดเด่นที่เด่นนะครับของ Ford นะฮะ รถกระบะ Ford เนี่ยได้ความแกร่งจากแชสซีนะครับ เพราะว่าเราขึ้นรูปเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับ ในการสร้างมันขึ้นมาเนี่ยก็คือมันให้ความแข็งแรงคงทนมากกว่าแบรนด์อื่นนะครับ เป็นจุดเด่นของมันเลยทำให้รถ Ford เนี่ยสามารถบรรทุกหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยทีเดียวนะฮะ เรียกได้ว่าแกร่งสมชื่อเลยนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันต่อนะฮะ <laughs> ลูกค้าติดสติกเกอร์รถคันนี้สีชมพูนะฮะ ก็เป็น เป็นแก้เคล็ดของเขานะครับ อาจจะไม่ถูกโฉลกกับ ไม่ถูกโฉลกกับสีดำนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ แล้วก็โลโก้ Ford จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ตรงนี้ผมก็ติดครอบไฟท้ายมาด้วยนะฮะ ไฟท้ายเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับ ทำให้เห็นได้ชัดเจนจากคันด้านหลังนะฮะ คือส่องสว่างชัดเจนแน่นอนนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีกันชนหลังมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นของเดิมจากโรงงานนะฮะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เป็นมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ สี่จุดนะครับ ด้านหลังแบบนี้ ถัดมาด้านบนนิดนึงครับ จะเป็นข้อกระบะ เอ้ย เป็นข้อมือจับปลายดาบกระบะท้ายนะครับ สีดำด้านนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นกระบะ liner นะครับ ผมจะติดแบบนี้ให้ทุกคันเลยนะฮะ มีความแข็งแรงคงทนนะครับ ด้านบนนี้นะฮะ จะเป็นไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถนะครับ ทำให้รถคันหลังเนี่ยสามารถเห็นได้จากระยะไกลนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ นี่นะครับภายในนะครับ ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ด้านหลังจะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มาพร้อมกับพรมกระดุมนะครับ อันนี้ผมติดตั้งเพิ่มมาให้นะครับ เพื่อการใช้งานที่ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในความในการรักษาความสะอาดนะครับ วัสดุจะดูพรีเมียมหมดเลยนะครับ เป็นหนังตรงผิวสัมผัสหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นที่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นที่เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ มีมีระบบ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับ กุญแจตัวนี้จะเป็นรีโมทนะฮะ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ จุดเด่นของพวงมาลัยฟอร์ดนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ข้อดีของมันคือเวลาในความเร็วต่ำเนี่ย มันจะเบานะฮะ แล้วในความเร็วสูงเนี่ย มันจะทำการหน่วงทำให้เราสามารถควบคุมหรือเข้าโค้งได้แม่นยำขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เบาะเป็นเบาะแมนนวลนะครับ มาดูที่หน้าจอต่อนะฮะ ตัวนี้เป็นจอใหม่นะครับ เป็นซิงค์ใหม่ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบโทรฉุกเฉินนะครับ เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ จะมีระบบ ออกตัวบนทางลาดชันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ อี เอส พี นะครับ ป้องกันรถลื่นไถลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ กระจกมองหลัง ลดแสงรบกวนอัตโนมัตินะครับ คันนี้เนี่ยจะมีระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ที่ด้านทางด้านหลังตรงนี้นะฮะ จะเป็นตัวจับปริมาณน้ำฝนนะครับ นี่นะฮะ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับรถ ฟอร์ด สีดำเท่ๆแบบนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเน้นเป็น เอ่อ เป็นส่วนลดเยอะนะครับ แล้วก็โปรนี้เนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ย แต่งแบบนี้เนี่ยไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะฮะ แต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับสำหรับรถ ฟอร์ด XLT สีดำคันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะฮะใครที่เข้ามาดูช่องของผมนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้ดูกันอีกนะครับ และสำหรับใครที่สนใจที่จะออกรถ ฟอร์ด XLT นะครับ หรือว่า รุ่นแคปรุ่น Everest Wildtrak ก็สามารถ ทักลิงก์มาคุยด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์กับเบอร์โทรติดต่อมาให้นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเซลล์นัทนะครับ ขายฟอร์ดนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ